สมศักดิ์ซื้อไปไหนมาจากคุกนรกนั้นได้แล้ว โอ้ อย่างนั้นแหละ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีสมชาย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มาถามไอ้ปื้มสิ โอ้ อะไร ไอ้ปื้ม แกมาเล่นกับเราหน่อยแล้ว โอ้ มาเล่นกับเราหน่อย ในจังหวะนี้แหละ เล่นกับเราหน่อยแล้ว อ้อ ไม่ใช่สมชายเว้ย ไปแล้ว ที่จริงแล้วฉันก็คือชุดดำยังไงเล่า สวัสดีครับคุณสมชาย กูไม่ใช่สมชาย ฉันจะฆ่าแก คุณจะพูดอย่างนี้เด็ดขาด วางปืนลงด้วย งั้นผมขอต่อยมันครับ แต่ให้ทำไมสมศักดิ์ต้องแต่งตัวอย่างนี้ด้วยฮะ ลองไปถามไอ้ปื๊ดดีกว่า ปื้ม คุณเป็นสมศักดิ์ เขาเป็นอะไร ปื้ม ดูเหมือนว่าจะตายแล้วนะ ผมต้องหาเรื่องราวนี้ให้เจอได้นะ อะไรนะแกบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าสมศักดิ์อยู่ไหน ฉันไม่บอกเลย เอ้ย ฉันไม่บอกแล้วนะ แต่คุณต้องวางปืนนั้นลงก่อน เดี๋ยวผมจะบอกให้คุณเอง ก่อนอื่นเอากำมัดไปก่อนนะครับตอนนี้ ฉันไม่บอกเลยว่าสมศักดิ์อยู่ไหน ว้าว ว้าว ว้าว